สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เปี้ยวก็จะมาสอนเพื่อนๆที่เริ่มฝึกเย็บผ้าครั้งแรกนะคะ แล้วก็อยากจะได้ฝีเข็มที่สวยและก็ตรงนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเนี่ยนำเศษผ้ามาขีดเส้นนะคะ เปิดสวิตช์นะคะ แล้วนำผ้าไปวางใต้ตีนผี ใช้มือฝานะคะ หมุนล้อเข้าหาตัวเรานะคะ เพื่อให้เข็มเนี่ยปักลงไปในจุดที่เราจะเริ่มเย็บ หลังจากนั้นเอามือสับ คันโยกด้านหลังนะคะ เพื่อให้คันโยกตีนผีลง แล้วเราก็เริ่มเหยียบคันเร่งนะคะ เย็บได้เลย นี่ก็คือว่าให้เรามองตรงร่องตีนผีนะคะ ร่องเล็กๆนะคะ ให้ร่องตีนผีนั้นเนี่ยตรงกับเส้นที่เราขีด เดี๋ยวพี่เปี้ยวจะซูมให้เห็นชัดๆนะคะว่า ร่องอยู่จุดไหน ประมาณนี้นะคะ เห็นร่องไหมคะ ให้ร่องตรงกับเส้นที่เรา ขีดไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เหยียบคันเร่งนะคะ เบาๆ แล้วก็ใช้มือประคองผ้าไว้นะคะ แค่นี้นะคะ ทำให้เราเย็บตรงและก็สวย ก่อนที่จะเย็บสุดผ้านะคะ เราก็ย้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ยกตีนผีขึ้นแล้วก็ตัดได้ ฝึกซ้อมเย็บบ่อยๆนะคะ จะมี ความคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้มีกำลังใจที่จะสร้างไอเดียในการตัดชุด ใส่เองหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ เวลาเหยียบคันเร่งนะคะ ก็แรกๆเราก็เหยียบช้าๆ ค่อยๆค่อยๆเร่ง ค่อยๆเหยียบ แล้วก็ประคองผ้าไปด้วยนะคะ ขึ้นต้นการเย็บเราก็จะย้ำนิดนึงนะคะ แล้วเวลาเย็บสุดแล้วเราก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาดูว่าตรงไหมสวยไหม หากหลวมไป ก็สามารถปรับได้ ตึงไปก็สามารถปรับได้นะคะ สำหรับ จักรเย็บผ้าของพี่เปี้ยวนะคะ ใช้มาประมาณ 5 ปีกว่า ยี่ห้อจาโนเม่ เครื่องนี้ก็จะดีไซน์สวย ใช้มาก็ไม่มีปัญหานะคะ ฟังก์ชันก็ใช้ง่าย ความยาวของฝีเข็มก็จะ อยู่ที่ 3.5 นะ ส่วนความกว้างของฝีเข็มก็จะอยู่ที่ 2.5 จุดนี้คือปรับความตึงหย่อนของผ้านะคะ อยู่ที่ประมาณ 7 ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลัง จะเริ่มเย็บผ้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เปรี้ยวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ